สวัสดีครับ ผมชำนาญทองแพ้ครับ ปัจจุบันใช้แทรกเตอร์ Kubota แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Kit ครับ ปกติดูแลบำรุงรักษาแทรกเตอร์เองครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็เรื่องของการจุดหล่อลื่นต่างๆ ถ้าเป็น เคสใหญ่ๆ ก็จะให้ช่างทางศูนย์บริการเข้ามาช่วยซ่อมบำรุงครับ เข้าไปดูเว็บไซต์ของ Kubota ครับ แล้วก็เข้าไปเปิดลิงก์ที่เป็นของ Kubota Store ก็จะเจอพวกอะไหล่ของเครื่องจักรกลทางการเกษตรของผลิตภัณฑ์ของ Kubota ครับ เราก็เข้าไปดูในส่วนที่เราใช้ เครื่องจักรกลที่เป็นแทรกเตอร์ Kubota อยู่ครับ คือวันนั้นเราเข้าไปซื้อน้ำมันเครื่องครับกับจาระบีหล่อลื่น แล้วก็จะมีสินค้าประเภทเสื้อยืดของ Kubota ที่ที่ลงไว้ในหน้าเว็บครับ วันที่เข้าไปซื้อสามารถเข้าไปเลือกสินค้าได้ตรงตามความต้องการครับ ซึ่งสะดวกมากทั้งในรูทของการเลือกสินค้าแล้วรูทของการชำระค่าสินค้าครับ คือหลังจากสั่งซื้อนะครับ ก็ได้รับสินค้าภายใน สาม วันทำการนะครับ ก็ตรวจสอบสินค้าก็ถูกต้องสมบูรณ์ทุกอย่างครับ ก็จะเป็นเรื่องของระยะทางครับ ไปกลับก็ แปดสิบ กิโลก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณเกือบ สอง ชั่วโมงใช่ไหมครับ ปัจจุบันก็คือสั่งจากผ่าน Kubota Store ปุ๊บเนี่ยเราผมสามารถสั่งจากบ้านได้เลย หรือขณะทำงานอยู่ในไร่ก็สามารถสั่ง ได้เลยครับ โดยไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน ในการเดินทางไปอะครับ